เด็กๆคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ที่ผ่านมานะคะ เพลง Merrily We Are Off to School นะคะครูติ๊กได้ฝึกให้เด็กๆเล่นทั้งมือขวาและก็มือซ้ายนะคะ แล้ววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเล่นกันทั้งเพลงครูติ๊กจะให้เด็กๆมาฟังเพลงก่อนนะคะ เพื่อทบทวนความจำว่าเด็กๆยังจำทำนองเพลงนี้ได้หรือเปล่านะคะ เราไปฟังดูนะคะว่าเราจะจำได้กันไหมไปฟังเลยค่ะ เด็กๆคะเราจะมาทบทวนนะคะสำหรับเพลง Merrily We Are Off to School นะคะ เราจะทบทวนโดยใช้มือขวาก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะเราจะใช้นะคะคีย์ดำ3ตัวที่อยู่ติดกันนะคะ เราจะใช้นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 วางไว้ตามตำแหน่งนะคะ ที่เขาให้มาแล้วเด็กๆดูโน้ตไปด้วยนะคะ เราจะกดนิ้ว 4 ก่อนนะคะ 4 3 2 3 4 4 4 หยุด 3 3 3 หยุด 4 4 4 หยุด แบบนี้นะคะสำหรับมือขวา ส่วนมือซ้ายนะคะ เราก็จะเอานิ้วชี้วางแบบนี้นะคะ นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 เราจะมาลองเล่นกันดูนะคะ เราจะกดนิ้ว 2 3 4 3 ฟัง หยุด 3 3 2 3 4 2 3 4 เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตัวโน้ตนะคะที่เขาให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้กด 3 ตัวพร้อมกันนะคะ เราจะกดนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันทั้งสองมือเลยนะคะ เด็กๆลองมาฟังดูนะคะ ว่าเราจะเล่นอย่างไรนะคะ เด็กๆฟังครูติ๊กก่อนนะคะ ว่าเวลาเราจะเล่นเราจะนับ 4 ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะคะครูติ๊กจะนับ 1 2 3 4 เริ่มแบบนี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กฟังอาจจะเร็วเกินไปนะคะ เด็กๆสามารถที่จะฝึกนะคะ ฝึกโดยไม่มี track ก่อนก็ได้นะคะ ฝึกจนคล่องแล้วเด็กๆก็เล่นตาม backing track ก็ได้ ครูติ๊กจะให้เด็กๆนะคะ มีไฟล์แนบไปนะคะ แล้วก็ฝึกเล่นนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ฝึกให้ได้ และที่สำคัญก็คือครูติ๊กอยากจะให้เด็กๆจำนิ้วมือค่ะคำว่าจำนิ้วมือของครูติ๊กก็คือเด็กๆดูตัวเลขแล้วเราจะนึกออกทันทีเลยว่า 2 คือนิ้วชี้นะคะ 3 คือนิ้วกลาง 4 คือนิ้วนางนะคะ แค่นี้เองนะคะ โดยที่ว่าตาเราจะต้องดูที่โน้ตนะคะ และมือเราก็จะกดไปตามตัวเลขที่เรามองเห็นนะคะ อย่าดูที่มือนะคะ ถ้าดูที่มือเด็กๆก็จะเล่นไม่ค่อยได้ เพราะว่าเด็กๆจะไม่จำนะคะว่าเราจะกดตัวอะไรนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกดูไม่ยากนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเราลองมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เล่นช้าๆนะคะ ครูติ๊กจะนับ 4 แล้วเราเล่นพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 เริ่ม 4 3 2 3 4 4 4 หยุด 3 3 3 หยุด 4 4 4 หยุด 2 3 4 3 ปล่อย 3 3 2 3 4 2 3 4 มีแค่นี้เองนะคะเด็กๆครูติ๊กคิดว่าเด็กๆพยายามฝึกนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วครูติ๊กอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยเด็กๆด้วยนะคะ ว่าเวลาเด็กๆฝึกนะคะ จะต้องให้เด็กๆเนี่ยดูตัวโน้ตจริงๆนะคะ อย่าดูที่มือนะคะ แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเวลานะคะ ช่วยอัดคลิปส่งมาให้นะคะ ส่งมาทางไลน์ของคุณครูประจำชั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูติ๊กจะให้คุณครูประจำชั้น ส่งมาให้ครูติ๊กประเมินผลอีกทีว่าเด็กๆทำได้หรือเปล่านะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ ครูติ๊กอยากจะให้เด็กๆนะคะ ลองใช้ ความมั่นใจนะคะในการฝึกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดนะคะ ให้เด็กๆฝึกไปนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปส่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะว่าเราจะขึ้นเพลงใหม่กันเป็นเพลงอะไรอีกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย